กล้าท้าฝันไกลหัวใจอยู่อย่างเข้าใจกับความหมายชีวิตหนึ่งกับชีวิตหนึ่งความฝันหนึ่งกับความฝันหนึ่งอย่าท้อแท้อย่าเปลี่ยนใจอย่าหวั่นไหว กล้าท้าฝันไกลหัวใจไม่หยุดอยู่ครึ่งทางไม่ยอมแพ้ความฝันหนึ่งกับความฝันหนึ่งความหวังหนึ่งกับความหวังหนึ่งจะเป็นจริงได้ดังใจเป็นดอกไม้ของคนกล้าฝัน
วันนี้อัลบั้ม
แกดูอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องเจ็บใจสัก
ขวัญว่าขวัญเหยียบอยู่บนความฝันนะ คือตอนนี้อยู่ในกล่องความฝัน ขวัญว่าระยะทางการเดินไปถึงความฝันเนี่ยอีกไกลนะ แต่ว่า ก็ต้องไปให้ถึงคนที่ไร้ซึ่งความฝันคือคนซึ่งไร้ความหวังนะคะ
คนกล้าฝัน
เชิญค่ะ
บงกฎรัตน์จารุจินดาหรือขวัญอายุ 27 ปี ขวัญรักการร้องเพลงมีเป้าหมายที่อยากจะมอบความสุขให้กับคนฟังและไม่รอช้าที่จะเดินหน้าทำตามความฝัน
คนกล้าฝัน
มันยากตรงที่แบบ ไม่พอมันอยู่แค่เนี้ยมันแบบมันไม่รู้ว่ามันต้องออกไปแค่ไหนมาถึงคน
วันนี้ขวัญมาแสดงละครเวทีการกุศล ขวัญไม่ได้คิดเรื่องค่าตอบแทนแต่ทุกสิ่งที่ขวัญทำคือความสุข
แสงเทียนได้ณบัดนี้
ชีวิตไม่ยืนนานสร้างงานสำราญใจ อีกเพียงกล้ามเนื้อน้อยๆได้ฝึกแต่เขาก็ได้สนุกตึกตรองหากคุณ อยากรู้ลูกคิดอะไร เขากำลังตอบคุณอยู่ในนี้
ลองเวทมนต์
ได้หัวใจครางเพลง ตั้งแต่ชื่นเอาไว้
ประเดิม คุณครับ ค่ะแม่ค่ะเชิญค่ะวันนี้เหมือนมาให้มากกว่าที่จะรับคือสิ่งที่ขวัญสนใจมากกว่าคือ feedback ที่จะได้รับกลับมาเป็นมีความสุขอะค่ะยิ้มได้ ก็แพ็คกล่องความฝันกลับบ้านมันมีที่อื่นที่เขา ยังเห็นคุณค่าในความฝันของเราค่ะ
คนกล้าฝัน
ขวัญจบปริญญาตรีจากคณะอักษรศาสตร์เอกภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยศิลปากร เมื่อมีความรู้อยู่กับตัว
อันนี้มีติดทนอะไรบ้าง
ขวัญจึงอยากมอบความรู้นี้ให้กับคนอื่นๆด้วย
การบ้านยังไม่ได้ทำเลย
ควรจะบอกครูป่ะไม่ควรใช่ป่ะคำพูดแบบนี้ รู้ตัวเลย
ขวัญเริ่มทำงานประจำจากต้นทุนที่มีอยู่
วันนี้
ด้วยการเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
สิ่งที่สำคัญจุดเป้าหมายที่สำคัญที่สุดเลยของขวัญตอนหนึ่งวันเนี่ยคือต้องทำให้เขาหัวเราะให้ได้เกิน10 ครั้งอะ จากการเรียนนะ
นั่งหน้าเลย
I'm fine, thank you, and you? I'm fine, thank you.
See you again.
How are you, Nat? How are you? ดูเหนื่อยภาษาอังกฤษพูดว่าไง Tired. Tired, very good. Exhausted. เนาะจดไปใครไม่รู้อ่านว่าอะไร And vomiting แปลว่าอะไร
อาเจียน
ฟีเตอร์ คำที่เป็นสแลงของมัน มันมี vomit ใช่ไหมที่แปลว่าอ้วก View view เออ view แปลว่าอะไรอ่ะชัดเออต่อไปนี้ไม่อ่านแล้วนะ แกไปดูวิวกันน่าเกลียดมากแกไปดูวิวกันอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ loud loud เออ มันมีดอเด็กอยู่ด้วย loud loud ฮะ great great great
Right.
great great ไม่ต้องอายหนูนะ หนูช่วยเต็มที่เลยเมื่อกี้เขาพูด น่าน่ะ เอาดิ อ่ะ วันนี้เท่านี้ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับทุกๆแรงทุกๆกำลังขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
กลับบ้านโดยสวัสดิภาพเด้อเด้อเด้อ ทำไมถึงสอนภาษาอังกฤษเพราะว่า เป็นคนที่ภาษาอังกฤษดีอยู่แล้วแล้วก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมกับตัวเอง อันแรกอันที่สองคือจบอักษรศาสตร์ค่ะ แล้วก็เอกภาษาอังกฤษคือเราจะตื่นเต้นพร้อมเขาอ่ะเขาได้อันนี้อย่างคำไหนที่เขาอ่านไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วเขาพยายามที่จะทำอ่ะนั่นแหละคือสิ่งที่ผมว่ามันสุดยอดอ่ะ ให้ไปปุ๊บแล้วเขาสิ่งที่ขวัญได้รับตอบกลับมาเนี่ยมันไม่ใช่การให้ตอบนะคือเห็นเขาดีขึ้นอ่ะนั่นแหละคือสิ่งตอบแทนที่ขวัญอยากเห็น เท่านั้นเอง เป็นนักร้องมืออาชีพแล้วทิ้งตรงนี้ไปหรอมันก็ไม่มีความสุขอ่ะเพราะว่าตรงนี้ทำแล้วก็มีความสุขด้วย ค่ะขวัญปิดแล้ว
คนกล้าฝัน
เร็วมาก อันนั้นพี่ชายค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็พี่ไก่บางเอ้ยพี่เอกบางพี่ไก่ ผิดเลย
สวัสดีครับ ใส่หมวกกันน็อกก็ได้
เออปะเข้าปะ
เพื่อความปลอดภัยเผื่อง่วงแล้วหัวฟาด
อันนี้เป็นbacking track ที่เป็นซิงเกิลถัดไปค่ะ
ขวัญใช้เวลาหลังจากที่เสร็จจากการสอนไปทำงานเพลงที่ขวัญรักร่วมกับพี่ไก่ธันนพชำนาญศิลป์ผู้ที่คอยช่วยเหลืองานเพลงของขวัญ แม้จะเหน็ดเหนื่อยแต่ขวัญก็ไม่ได้ย่อท้อและหันหลังกลับให้กับความฝันที่มีอยู่
ก็มาอัดเพลงวันแห่งความรักค่ะแล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นคนควบคุมเสียงแล้วก็พี่ไก่เป็นคนกำกับ แล้วก็มีเพลงซิงเกิลใหม่เพิ่งมาออกเป็น backing track ก็เพิ่งแต่งได้แค่คอรัสช่วงท่อนฮุกแล้ววันนี้จะลองดูว่ามันเข้ากับ backing track ไหม ค่ะ
ความฝันไม่จำเป็นต้องรอคอยโอกาส ขวัญจึงเลือกที่จะทำเพลงเองออกทุนเองและกำลังจะมีอัลบั้มแรกเป็นของตัวเองจากแรงผลักดันจากกำลังใจจากความฝันของตัวเอง
ฝากมันไม่เคยมีใครเอากลับได้นะสักคน ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินข้างเดียว ถึงเวลาที่เราส่งยิ้มกัน ถึงเวลาที่เรากอดหอมกัน ถึงเวลาที่เราให้อภัยใส่ใจกันและกัน โอ้วันแห่งความรัก เปิดใจให้กับรัก ไม่มีโกรธไม่มีเกลียดโลกนี้มีแต่รั ไม่เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม
รู้สึกว่า relax กว่าแต่ก่อนอะแต่ก่อนแบบว่ากว่าจะออกมาได้แต่ละท่อนเนี่ย
<laughs> แบบอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ก็โอเค คือแบบว่าพอ feel มัน relax มากขึ้นเงี้ยเพลงก็ฟังดูแบบ
ดูดีขึ้นใช่ไหม
ดูแบบ
ไอ้เนี่ยพี่ไก่ชมอ่ะพี่เอก
แล้วก็ตะกี้ลืมบอกไปนิดนึงว่า
ว่า
ระยะทางระยะที่ปากกับไมค์อะตะกี้แบบว่ายืนห่างไม่เท่ากัน
ระยะ
ก็เลย
เสียงไม่เท่ากัน
เสียง sound ที่ออกมามันต่างกันหน่อย แล้วถ้าเกิดว่าจะเอาอันไหน
ความดังใช่ไหม
มาปะกันอย่างเงี้ย
มันไม่ได้
มันจะลำบาก
ขออีกรอบแล้วกันนี้ขอ feel นะเอา feel มาเยอะๆ เพราะเป็นเพลงที่ ค่อนข้างที่จะมีความสุข งั้นใส่ feel ความสุขเข้าไปเยอะ
ถึงเวลาที่เราส่งยิ้มกัน
ๆได้ sound เดิมแล้ว
ถึงเวลาที่เรากอดหอมกัน บอกรักคนที่คุณรัก ไม่มีโกรธไม่มีเกลียดโลกนี้ไม่แต่รั
คิดไม่เอาเยอะมากเลยไม่ลบเลย
ก
ก็รู้สึกว่าขวัญที่เป็นคนที่มีความตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นในการร้องเพลงสูงมากๆคือตอนแรกเนี่ยก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกว่า
กินน้ำ
เอ๊ะขวัญจะ ยังไงกับการเป็นนักร้องอะไรเท่าไหร่แต่พอเริ่มเห็นขวัญทำงานเนี่ยรู้สึกว่า ขวัญมีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจมากๆผมก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งความ ของทางที่สู่ความฝันของเขา
เพลงซิงเกิลถัดไป เนาะ ก็ได้เนื้อกันมาวันนี้ก็ลองคีย์กันคำๆลูบๆไถๆไป ว่าความรักเป็นเช่นไร ฉันไม่รักใคร นอกจากเธอ เฮ้ยมันดูแบบเป็นเพลงที่กระแทกมาก ฝืนใช่มันต้องแบบ ตัวขวัญน่ะต้องปรับให้ขึ้นกว่านี้ขออีกสัก3 รอบได้ไหมคะ
ก็ลดมาสักคีย์หนึ่งก็ได้ ใน
ไหน ฉันกอดเธอเธอทำให้ฉันได้เจอ
ไม่โทษผิดคอร์ด
เธอทำดีกับฉันกว่าใครเธอทำให้ฉันเข้าใจ
สิ
อืม
<laughs>
มันจะดีสิ
ได้เวลา
มีอะไรคุยไหมปวดนิ้วมาก
ไม่ น่าสงสารมากเลยอ่ะ ไม่มีแล้วเนาะ
ได้คุยไหมปวดนิ้วมาก
ตอนนี้ทำอะไรไม่มีอะไรละใช่ไหมคะโอเค
ไม่มีอะไรละ
ยากอยู่ที่ความอดทน เพราะแต่ละเพลงเนี่ยกว่ามันจะได้ออกมากว่ามันจะกลั่นออกมาเนี่ยมันใช้มากกว่าคำว่าเวลาค่ะมันใช้ ความรัก ที่ต้องแลกกัน
คือแม่อย่างที่แม่เข้าใจก็คือเขาก็ไม่ได้แบบว่าคืออยากดังอะไรมากมายนักหนาแต่แบบว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาร้องเพลงแล้วเขามีความสุขเขาก็อยากให้คนที่ฟังเขาเนี่ยมีความสุขตามไปด้วยถ้าในคนในครอบครัวไม่สนับสนุนน่ะมันก็ไปไม่ถึงไหนถูกไหมคะ มันต้องสนับสนุนกันให้ก้าวไปถึง ในสิ่งที่เขา อยากทำอยากเป็นอยากฝันเอาไว้อย่างเงี้ย ค่ะ
คนกล้าฝัน
เอาไปไม่ต้องหมดมั้งอ่ะ
อย่าให้ใครกำหนดชีวิตตัวเราอย่าให้ใครมาเปลี่ยนความฝันในใจโชคชะตาในความฝัน
วันที่รอคอยมาถึง ขวัญมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง วันนี้เป็นครั้งแรกที่ขวัญหอบหิ้วงานเพลงแห่งความฝัน ไปโปรโมตตามสถานีวิทยุต่างๆด้วยตัวเอง
เดี๋ยววันนี้ไปส่งซีดีก่อน แล้วก็ ไป รายการวิทยุ2ที่ก็คนเราก็ต้องมีความอยากแต่อยากให้ คนรู้จักเรามากขึ้น แล้วก็ฟังเพลงเรามากขึ้น
ก็คนมันสู้ไม่หยุดอย่าฉุดฉันให้อยู่ กับคำว่าแพ้ สู้สู้สู้ สู้ไม่หยุดสู้จนหยดสุดท้ายไปให้ถึงที่ฝัน แม้มันจะเจ็บมันจะปวดปวดร้าวถึงไหน ก็ถึงกันฉันจะเข้าไปหาจะฝ่าไปพบ กับชัยชนะ
ตื่นเต้นเป็นสัญญาณที่ดีนะ ถ้าเกิดว่าชินมากจนแบบไม่ตื่นเต้นแล้วมันก็ไม่ใช่ อย่างแบบทุกครั้งทุกวันนี้เวลาจะขึ้นสอนเนี่ยถึงมันจะสอนมา3 ปีแล้วอะขวัญยังรู้สึกแบบ ตื่นเต้นทุกครั้งที่จะต้องสอน ทุกครั้งเลย
แม่ค่ะ แม่สวยกว่าปกติปะคะ
ใครคะ แม้ จะไม่เห็นใครเข้าใจ แต่
สวัสดีค่ะ
นั่งเลยครับ
ที่กรุงเหรอคะ
ปรุงครับปรุงครับคุยกันไว้ครับว่าวันนี้จะมีศิลปินน้องใหม่หน้าใหม่นะฮะมาพูดคุยกันนะครับนั่นก็คือสาวขวัญนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มันเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของขวัญแล้วขวัญอยากทำอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่น พอขึ้นมาท่อนแรกอะค่ะหยุดร้องเลยดีกว่า
ครับ
ร้องไห้ให้หมดก่อน
<laughs> เดี๋ยวนี้แต่มัน
ร้องไม่ได้
feel อารมณ์มันก็ได้ไง
ใช่
แล้วหลังจากนั้นผ่านไปชั่วโมงนึงแล้วกลับมาร้องใหม่เป็นยังไง
ร้องจบเนี่ยมันเหมือนก้าวข้ามผ่าน อุปสรรคหนึ่งอุปสรรคไปแล้ว คนผู้ซึ่งไร้ความฝัน
ครับ
คือคนผู้ซึ่งไร้ความหวัง
นี่คือประโยคเด็ดจากสาวขวัญของเรานั่นเอง
ค่ะ
<laughs> ยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างครับขวัญ
ตื่นเต้นก็สนุกดีมีความสุข สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คือวันนี้จะมา โปรโมทอัลบั้ม
เนาะ MV ไปทำที่เกาหลี
เอาละค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้เนี่ยก็ถึงช่วงของ Checker Guest แล้วนะคะ
ครอบครัวที่ไม่มีฐานะอะไรแล้วก็จนทุกวันนี้ก็ไม่ได้ถือว่ามีฐานะอะไรแต่ว่าความฝันของขวัญเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากพอที่จะกล้าเดินก้าวและคว้ามันมา
ขอบคุณน้องขวัญด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะฝากด้วยค่ะคอมเมนต์ด้วยนะคะมี Facebook ข้างหลังเนาะเหนื่อยค่ะแต่ก็โอเคค่ะ ถือว่าสำเร็จ คนก็เหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทั่วประเทศ
และวันนี้ครับพิเศษมากเลยทีเดียวมีศิลปินมาให้ผมสัมภาษณ์นะฮะเป็นการต้อนรับเหมือนรับน้องไงตอนนี้กำลังรับน้องบูมบูมอย่างเงี้ยตอนนี้เธอมาอยู่กับเราแล้วขอเสียงตบมือหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
พูดถึงอัลบั้มสักนิดนึงว่าอัลบั้มนี้เป็นยังไงมายังไงฮะทำไมถึงตั้งชื่อ Once Upon Love
ทีนี้เพลงทุกๆเพลงเนี่ยที่เขียนออกมาเนี่ยจะ เบสจากประสบการณ์ของชีวิตคนที่แต่งเพลง
ยังไงมา SOS ทั้งที่เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนเดี๋ยวจะให้ร้องสดๆให้ฟัง3 2 1
ก็ทิ้ง มันไป แค่บางคนที่เขาไม่เข้าใจ แม้ว่าต้องเจ็บใจสักเท่าไร
พี่ขวัญหรือว่าขวัญจารุจินดานะฮะที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะ SOS Radio ของเราในวันนี้แล้วก็ร้องเพลงทำให้ผมขนลุกอีกคนหนึ่งขอบคุณมากจริงๆที่มาร่วมโอกาสเรา
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ นี่ก็บรรลุเป้าหมาย3ที่ก็ที่นี่เป็นที่สุดท้ายค่ะ สิ่งที่ได้รับกลับมามันไม่รู้ดิมันคือความสุขอะจากคนรอบข้างด้วยแหละ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็การร้องเพลงคือความสุข ของขวัญความฝันของขวัญใช่ค่ะความฝันคือสิ่งที่ทำให้เราเดินไปข้างหน้าแค่คิดว่าจะทำอะไรพรุ่งนี้มันก็คือความฝันแล้ว ทำเถอะ
ขวัญกล้าก้าวเดินตามความฝันโดยที่ไม่รอคอยโอกาส ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่ได้มาจากการทำงานเพลง แต่เป็นความสุขจากการให้ จากการร้องผ่านเส้นเสียงของขวัญ และขวัญยังคงก้าวเดินตามฝันอันยิ่งใหญ่ต่อไป
ก็วันที่ขวัญหมดลมหายใจ คือวันที่สิ้นสุดเพราะว่าขวัญไม่ได้ร้องเพลง เพื่อคาดหวังอะไรจากใครขวัญร้องเพลงเพราะขวัญอยากให้ แล้วก็ ถ้าถามว่าเป้าหมายที่สูงสุดของขวัญคืออะไรก็คงขวัญอยากเป็นไอดอลให้กับคนที่กำลังทำความฝันอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะล้มลุกคลุกคลานมาแค่ไหนอย่างเงี้ย ขวัญว่าความอดทนมันสำคัญกว่าเวลา คนที่กล้ายอมรับว่ากลัว คือคนที่กล้ามากกว่าคนที่กล้านะ เพราะฉะนั้นคนที่กล้าฝันนะคะ อย่างน้อย ที่สุดก็คือได้เริ่ม ฝันแล้วกล้าที่จะฝันแล้วสิ่งที่ ยังไม่ได้ทำคือทำนั่นเองเพราะฉะนั้นขวัญขอฝากไว้ว่า กว่าขวัญจะมาตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไป ถ้าเกิดว่าเราตั้งเป้าหมายชัดเจน มันไม่ไกลเกินฝันนะคะ
คนกล้าฝัน
ช่วงฝันแล้วทำเลย
It's me.
สวัสดีครับ ผมนัทครับ นี่กวางแล้วก็นี่มิกครับ ก็เป็นโปรแกรมเมอร์กัน วันนี้ก็อยากจะไปลอง ร้องเพลงในที่สาธารณะดู เล่นกันเองก็มีความสุขกันแต่เรา นะแล้วก็แบ่งปันความสุขนี้ ตลาดเซวันนะครับ พี่สวัสดีครับ พี่จะขอยืมสถานที่ร้องเพลงสักนิดนึง อ๋อได้ครับ รู้สึกก็ยังไงล่ะตอนนี้ไม่เคยแล้วเนาะ
ตื่นเต้นค่ะ
นั่งเฉยๆใช่ไหม ไม่ถนัดครับ เดี๋ยว ฝากที่ผู้หญิงนะ ที่
คนที่ยังตามหาใครจะมาจับจอง
ตอนแรกตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้น
ตอนนี้ก็เฉยๆเล่นกับ
เล่นไปเล่นมาเหมือนอยู่บ้านแล้ว
เล่นเหมือนอยู่บ้าน
มันก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรถือว่าเป็นการครั้งแรกถือว่าเป็นการซ้อมไปก่อนใช่
ไว้ เพียงแต่วันนี้เปลี่ยน feel เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนที่เล่นเปลี่ยนบรรยากาศ ก็ คือเราอะตั้งใจว่าเราอยากร้องเพลงให้คนอื่นเขาฟัง มีความสุขดีครับ เพราะว่าเล่นดนตรีเป็นความสุขของพวกเราอยู่แล้วชอบ มาแล้วทำเลย
คนกล้าฝัน
สัปดาห์หน้าคนกล้าฝันตอน สูตรปรุงฝัน
ต่อให้มีคนมาชิมแล้วบอกว่าไม่อร่อยแต่คนนึงบอกอร่อยเนี่ยคือเราจะเก็บมาคิดว่า ทำไมเขาไม่อร่อยเราจะวิเคราะห์แต่เราจะไม่มารู้สึกแย่ว่าเฮ้ยฉันทำกับข้าวไม่อร่อยนะเพราะมันเป็นเรื่องของความชอบ สิ่งที่เราต้องทำคือหาทางว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำให้เขาอร่อยยังไง
หากท่านพบคนรุ่นใหม่ที่มีความกล้าและมีความฝัน หรือต้องการติชมรายการ สามารถแนะนำมาได้ที่คนกล้าฝัน @thaipbs.or.th ทุกคำแนะนำเรามีของที่ระลึกจากทางรายการส่งไปให้ครับ
กล้าท้าฝันไกลหัวใจไม่หยุดอยู่ครึ่งทางไม่ยอมแพ้ความฝันหนึ่งกับความฝันหนึ่ง หวังหนึ่งกับความหวังหนึ่งจะเป็นจริงได้ดังใจเป็นดอกไม้ของคนกล้าฝัน คนกล้าฝัน